โบราณสถานวัดมหาธาตุอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท มีเจดีย์ทรงปราง สถาปัตยกรรมรูปแบบศิลปะอู่ทอง ซึ่งรูปแบบเปลี่ยนแปลงไปจากเจดีย์ทรงปรางที่ได้รับอิทธิพลจากปราสาทขอม คือส่วนยอดที่เป็นชั้นวิมานจำลองจะสร้างเป็นยอดโค้งมนที่หยักมุมขนาดเท่ากันทั้งหมดคล้ายกลีบมะเฟือง และเปลี่ยนจากการประดับกลีบขนุนเป็นประติมากรรมปูนปั้นรูปเทพพนมแทน ถัดจากเจดีย์ทรงปรางมีเจดีย์รายทรงแปดเหลี่ยม องค์ประกอบคล้ายกับเจดีย์ทรงปราสาทยอด โดยเฉพาะส่วนยอดเจดีย์ที่เป็นองค์ระฆัง ต่อด้วยยอดที่เป็นบัวทรงคลุ่มเถา เป็นอิทธิพลจากรูปแบบสถาปัตยกรรมของล้านนา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย